ลบฝั่งนู้นหลบดิ
เฮ้ยพังแล้วเฮ้ยจะทำไมเล่า
นี่ไง
ไอ้เหี้ยต่อยแม่ง
เป็นเหี้ยอะไรเสียงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อยากเล่นมากไง
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอีเหี้ย
มึงเสือกเหี้ยอะไรอีสัตว์
มึงเป็นเหี้ยอะไรอีเหี้ย
เฮ้ยพอ
ควายมีปัญญาป่ะไอ้เหี้ย
มีดิเหี้ยไอ้สัตว์
มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
มึงไม่ไหวเหี้ยมึงไม่ไหวโง่เหี้ย
ก็ต่อเนื่อง
โง่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
บัฟคือคุณ
หนูไม่ไหวนะหนู
กูหายไปไหนลูกหนูหายไม่ใช่มันแคนไปแล้วเหรอ ลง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 
ล็อกรถด้วยนะครับล็อกรถด้วยนะ
โซนนะโซนบ้าน
ไปเลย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 
เข้าเข้าเข้า
ลงดิเฮีย
อย่าไปไกลเกินกลับมาอย่าไปไกลเกิน
กลับมากลับมา
เฮ้ยกลับมากูเพื่อน กูเพื่อน
แฮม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 
เขาเอาเนินเนี่ยพี่เขาไป
ไอ้ไมโครแคนหรือเปล่าเนี่ย
กลับมาโซนตรงรถก่อนไหม
ไมโครแคนกลับมาแล้วอะ
เขาเอาเนินอ่ะเขาไปตรงนั้น
เราเสียพี่เนินเขานะ เราเสียเนินเขานะ
ปั๊มยาวก่อนนะปั๊มยาวก่อนนะ
เช็คเลือดร้อย
เช็คเลือดนะเช็คเลือดนะ เขาได้เนินนะเขาได้เนินนะ
มาแล้ว
บัฟไป
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นขวามา
ขึ้นขวาไป
ขวาขวา
ตามตามตามเพื่อนตามเพื่อน
ตามเพื่อนกูเพื่อนด้วยอย่าหลุดได้ไหมขอร้อง
อย่าหลุดอย่าหลุดกลับมา
บ่นอะไรบ่นอะไร
แพมเฮียอะไรอีสัตว์
ชนเลยชน
ไม้ชนเลยไม้ชนเลย
ปากอ้อมซ้ายปากอ้อมซ้ายไปเลยใส่เลย
ชนไปเลยไม้ชนไปเลยไม้ชนไปเลย
อย่านัวอย่านัว
มันด้วยมันตาม
อะไรอ่ะอะไรอ่ะโผล่มา ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบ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  ตายกระจอกชิบหายเฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยดิ
ดูบ้านหน่อยเฮ้ยโคบ้านหน่อยดิโค
กันบ้านกันบ้านกันบ้าน
ตาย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  ชุบไปอะไรอะไรมึงทำเหี้ยอะไรชุบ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 
ชุบเลยชุบเลยมาทีชุบเลย
ชุบต่อหนูชุบต่อเอง
ตายด้วยกักศพด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
รวม
รวมรวม
กูไม่ได้สมไม่มีวอล
รวมพี่อารวม
ลงรถลงรถลงรถ
เพื่อนอยู่ไกลเลย
เรียกรวมนี้เรียกรวมนี้ รวมนี่มารวมนี่
มาตรงนี้
ไม่แล้วเพื่อนเราอยู่ดูบ้านเขา
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ลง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 ก่อนลงก่อนอาลงก่อนอาลง
เฮียกูจะตาย
ปั๊มเลือดก่อนนะปั๊มเลือดก่อนนะครับ
เพื่อนเราหลุดอยู่บ้านเขาปะน่ะ
สตา
นั่นรถเพื่อนเราปะ
ปั๊มเลือดให้เต็มนะปั๊มเลือด
ไม่มีคนนะตรงนั้นไม่มีคนนะรถคันนั้น
ไม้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 
ไม้โซนหน้าไม้โซนหน้าดิ
มาเข้ามาทะลุไปอย่าลุมอย่าลุมทะลุเข้าไป
อย่าลุม
อย่าลุม
ไปทะลุเข้าไป
ทะลุเข้าไปเลยเล่นไปมาหลังหน่อย
เอาเพื่อนชุบด้วยเอาเพื่อนชุบด้วย
ทำไมมันไม่ปล่อยอ่ะ
พี่ไปเล่นกลับไปเล่น
มันไม่ปล่อยศพเล่นไม่ได้
ไม่เป็นไร กลับไปเล่นเลย
เวทรวมมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยเซิร์ฟค้างเอ้ยไอ้เหี้ยไหวไหมเนี่ย
ตายตายเขาตายเขาตาย
ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยค้างไม่ไหวค้างจังอะ
เอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
เฮียอะไรทำไมกูไม่ปล่อยศพวะ คืออะไรอะเราการตอบรับ
เหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มเพื่อนเอาไป
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
ไปไหน
ตายตายตาย
ดันมาดันขึ้นมาดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ไปอาดันขึ้นไปเฮีย
ไปดันไป
สวยกลับมาไป
เสร็จแล้วดันไป
มาเล่นกูดิมาเล่นกูคนนึง
พี่จุ้ยตัดหน่อย
ตายไปอีกดิโง่
ดันขึ้นมามันโคดันขึ้นมา อุ้มมันอุ้มมันไว้อุ้มมันไว้
อุ้มมันไว้เฮียอาอุ้มมันไว้
โง่ไอ้เหี้ยอะไร
มึงเอาไหวนี่อะไร
หนูชุบหนูชุบหนูชุบ
พวกมึงโง่มาก
โค้งกูหน่อยโค้งกูหน่อย
กลับมันกลับมันกลับมาเร็วเร็วเร็วชุบไปใครเป็นปากอ่ะ
โค้งถูกห้องดีโค้งถูกห้องดี
ไปไปไป
เสียดังมาดิ
สวยเอาตายไปพี่ป๊อปตายไป
ทนไว้
ตนไว้เฮ้ยเฮ้ยเล่นตนไว้นะ
ตาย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  ตายตายตาย
พี่สาบุญ
เอาชุบอยู่บนรถเนี่ยเอาชุบอยู่บนรถเนี่ย
ทนไว้ทนไว้เลย
สตาร์
เดี๋ยวพี่ให้หน่อย
พี่ขาวเงียบทำเหี้ยอะไรวะ
อะไรอะไรอ่ะ
ตายเฮีย
เอาเพื่อนขึ้นมา
ตายสัตว์มึงเก่งแล้วไอ้เฮีย
โง่ทุกตัวตรงนี้กูเอง
ปล่อยไม่ได้
โง่สวย
อุ้มไม่ได้
เอาเพื่อนไปเอาเพื่อนไป
อุ้มไม่ได้
ไอ้เฮียโง่ทุกตัวไอ้เฮียนี่นี่ มึงเป็นทำอะไรไปไหมนัวไหมออกไป
มันเงียบแล้วมันเงียบแล้ว ไม่หนูปล่อยศพเขาไม่ได้
งอแงงอแงเด็กงอแงเด็กงอแงไปงอแงไป
เฮีย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปไหน
มึงแตกแน่ เดี๋ยวมึงแตกแน่ นี่นี่ไปไปไปจะหนีไปไหนจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
ปากดีเหลือเกิน
เดี๋ยวรีบปิดรีบปิดรีบปิดเอาวะ ห่อแล้วไปเลยห่อแล้วไปเลยห่อแล้วไปเลยห่อ
ไปซ่อมรถไปซ่อมรถก่อนไปซ่อมรถก่อน
พี่หนูปล่อยศพไม่ได้
ฮะ
ทำไมหนูปล่อยศพไม่ได้ไม่รู้
ซ่อมรถก่อน
พี่ป๊อปพี่ป๊อปซ่อมหน่อย
ได้ไหม
ซ่อมก่อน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 
ซ่อมรถเลยซ่อมรถเลย
ทำไมห่อศพไม่ได้อะหนูต้องตอมอปะ
ไม่ต้องอีโมสตาร์อีโม
ปล่อยศพไม่ได้อะ
เช็ครถมันด้วย
ฆ่าพี่หน่อยฆ่าพี่หน่อย
สตาร์อีโมโซลาดี
หยิบศพมาศพหนึ่งพี่ พี่แดงหยิบศพมาศพหนึ่ง
ตรงนี้มีตรงนี้มีมาเอาศพนี่
ฆ่ากูซุปกูด้วย
พี่
ใครยังไม่มีศพไม่มี
ฆ่ากูซุปกูด้วย
สตาร์สตาร์สตาร์ให้ไมโครไปสตาร์ให้ไมโครไปสตาร์ให้ไมโครไปสตาร์
ห่อเลยป้าห่อเลยป้าหรือไง
ยังพี่ยังเก็บก่อน
ห่อที่มาแล้วไหลควาย
พอไม่ต้องบัฟพอแล้ว
อย่าบัฟศพครับอย่าบัฟศพไปเอาศพก่อนศพข้างหลังยังเหลืออยู่เนี่ย
บอกไม่บัฟศพนะ
ไม่บัฟศพไม่บัฟศพ
ไม่บัฟศพนะไม่บัฟศพนะ
ห่อเลยไหมห่อเลยไหม
รถเขาหลุดป่ะรถเขาหลุดป่ะ
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด เฮ้ยหลุดหลุดหลุดคันนึงหลุดคันนึง
คันไหนคันไหนขับขับขับมาเลยพี่ขับมาเลย
คันนี้หลุดโง่มันโง่ทำรถหลุด
คุณชอบ
รับเพื่อนบอยหน่อยรับเพื่อนบอยหน่อย
มีศพเหลือไหมมีศพเหลือไหม
อ่ะนะ เอารถไปซ่อนนะรถไปซ่อน
เอ้ยเดี๋ยวหนูเอาไปเองเดี๋ยวหนูไป
มานี่โซล่า
มีเหลือมีเหลือตรงมานั่งมีเหลือตรงมานั่งเร็วดิหลังเลยหลังเลย
ขอเร็วกว่า
เหลือไปหมดเหลือไปหมด
ไหนวะอ๋อก็นู่น
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
หนึ่งหนึ่งนี่ศพ
มองไม่เห็นหรอมองไม่เห็นศพ
ไม่เห็น
ไปด้วยกันก็ได้
ก่อนขึ้นรถก่อนเต็มแล้วคันนี้
เต็มป่ะเดี๋ยวพี่ขึ้นไปเลยพี่ขึ้นไปเลย
เอาแท็กไปเลยเอาแท็กไปเลย
ไปด้วยกันเลยนั่นแหละ
ไม่มีกล่องซ่อมนะ
พี่เช็คไม่หมดนะพี่เช็คไม่หมด
ไม่เป็นไร
แวะนี่ก็ได้เดี๋ยวพี่ เอาของซ่อมให้
ไม่พี่แล้วหนูขับรถไม่ตึงขนาดนั้น
ไม่แล้วพี่อะพี่หนักกว่าเราเอ้ยศพหลุดศพหลุดหลุดจอดจอดจอดเอาอีกคันเอาอีกคนถอยหลัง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 
เชี่ยเลยเบรกไม่มีเลยคันเนี้ย
รถใคร ลงไปเอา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  ตัวลงไปเอาตัวลง เห็นปะตัวเห็นศพเปล่าเดี๋ยวพี่อุ้มเองก็ได้อ่ะตัวคนนี้ไป
มันไม่ขึ้นอ่ะมันบอกต้องรอการตอบรับ
นี่นี่เอาไป แล้วเดี๋ยวพี่อุ้มเองก็ได้
อ้าวเขาหายไปไหนอ่ะ
มันว้าไปแล้วอ่ะน่าจะไปแบบคนที่อุ้มตอนแรก
อ๋อ พี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮัลโหล ได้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 โซขึ้นโซขึ้นโซขึ้นเร็วเดี๋ยวเร็วเร็วเร็วโซขึ้นโซขึ้น
อ้าวแล้วหนูจะไปขึ้นรถตำรวจคืออะไรวะ
โอเคโอเคครับโอเคครับโซไปนี่เลยไปนี่เลยไปตู้ไปตู้
ไม่แล้วเราไม่ออกศพอ๋ออันนี้ตำรวจด้วย
โซพี่อุตส่าห์ทิ้งศพแล้วจะพูดทำไม
เขาเคลื่อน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 
อะ
เคลื่อนอะไร
อ๋อเขาเคลื่อนเขาไม่ได้คุยกับเรา ไอ้ Fa-earn ขอรถ Fa-earn ขอรถหลุด Fa-earn ขอรถหลุด
ทะเบียน193
เหี้ยดีแล้วพี่ทิ้งศพมาตีแล้วตำรวจไม่จับกู
อ๋อคือถ้าตำรวจมาอย่างนี้ก็ไม่ได้หรอ
ใช่ไม่ได้ต่อหน้าไงเราโดนเลยนะ พี่ไปปล่อยเลย
ออกได้แล้วครับ
ไม่ไปถามตำรวจอ่ะ
ใจเย็นครับยังไม่ออกหน้าสอนอเลยเนาะ
ไปเลยครับหมอไปเลยครับ
เล่นไปเลย
ทำเหี้ยอะไรมึงโง่อะไรเนี่ยฮะควาย
เป็นเหี้ยอะไรนะพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกัน เป็นเหี้ยอะไรกัน
พวกแก๊งแตกแน่
ไม่รู้ไม่
มึงอย่าโลกมึงอย่าโลกมึงอย่าโลก
ข้อไอ้สัตว์หมา
ไปไหนไม่เสียงอุ้ยโดดเป็นกบเลย
ไอ้แก๊งขี้ร้องไอ้เหี้ย เว้ยขอบับหน่อยกำลังมัน
อุ้ยโลกโลกโลก
หนีไปไหนหน้าโง่
เสือกอีสัตว์ตามมันเหี้ยอะไรล่ะ
โง่ไอ้ควายเหี้ย
เสือก
ไหวป่ะไอ้สัตว์
ไหวก็เหี้ยอะไรสัตว์มากับฝูงหมา
อย่าโลกอย่าโลกอย่าโลกขอร้องขอร้องอย่าโลกพังพังแล้วก็ลงพอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พังแล้วก็ลงพังแล้วก็ลงพอ
เฮ้ยพังแล้วเฮ้ยจะทำไมเล่า
นี่ไง
ไอ้เหี้ยต่อยแม่ไอ้สัตว์
เป็นเหี้ยอะไรเสียงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
อยากเล่นมากไง
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรอีเหี้ย
มึงเสือกเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
มึงเป็นเหี้ยอะไรอีเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพอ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 
ควายมีปัญญาป่ะไอ้เหี้ย
มีดิเหี้ยไอ้สัตว์
มาดิมึงก็มาดิมึงก็มาดิ
มึงไม่ไหวเหี้ยมึงไม่ไหว
หรอโง่เหี้ย
ก็ตอนเนี้ย
โง่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
บัฟคือคุณ
หนูไม่ไหวนะหนูไม่ไหวนะหนู
โง่ไอ้เหี้ยฆ่าเพื่อนอยู่เลยสัตว์
สอนอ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 
ไปไปออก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 
เฮ้ยวงแดงวงแดงวงแดงขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถวงแดงแล้วขึ้นรถขึ้นรถ
มึงด้วยเหี้ยมึงด่าคนอื่นน่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถวงแดงแล้วขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปไปไปออกออกออก
เอาวงแดงหน่อย
เฮ้ยนอกวงเนี่ยเฮียนอกวงเนี่ยเอาดิเอาดิเอาดินอกวงเนี่ยเอาดิ
ควาย
นอกวงนอกวงนอกวง
ควาย
ขึ้นรถติดมือมาได้ไงวะอ้าว
อุ้ยอีนี่ไม่ไหวหรอกอีเนี่ยไม่ไหว
มึงมามึงมาไอ้สัตว์อีตัวไหน
ไหวหรือเปล่ามึงไหวหรือเปล่าอีสัตว์มึงไหวหรือเปล่าอีเหี้ย อย่าตายไปอีเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรตายไอ้สัตว์ ปุบปากนะอีเหี้ย
ไอ้สัตว์
ไม่
ไปไปอย่าพูดอย่าพูดเยอะไปไปอย่าพูดเยอะไป
หนูมาบาปพี่
โมจิเอาไอ้นี่ใหม่ให้เรา
ทำไมไฟอีกเหรอจะได้เอาไปบับ
คือมันทำตามหลักฐานอะมันเจตนาไม่รู้
แตกเก่งจังวะ
ไม่รู้ผมยังงงอยู่เลยมันแตกตอนไหนวะแตกได้ไงอะ
แตกบ่อยอะนี่
ใครก็ได้ผมนี่ดิ
เล่นบอกกูหาย
ออกไหมครับตรงเนี้ย
ไม่ได้
ธุระเยอะเยอะเกิน
เขาบอกพี่
เดี๋ยวกูลุยเดียว
เหี้ยอะไรกันวะไอ้สัตว์เขาเชิญมึงออกแล้วไอ้เหี้ยกูเคยตบหน้ามึงไม่สัตว์
ก็มาดีก็มา
ก็เดินเข้ามาสิมึงรออะไรล่ะ
รบกวนนะครับ
ใจเย็นครับ
อย่าบัฟกันนะครับรบกวนด้วยนะครับเหลือใครอีก
เอา
เอาคนที่มีบัตรอันเจลเหลืออันเจลไว้คนอื่นออกมาพื้นที่ให้หมดเลย
ออกให้มันเลยไม่ต้องอะไร
ผมรอเจลอยู่ครับผมรอเจลอยู่
มาคนที่มา
ภาษาไทยออกไหมเขาไล่มึงนะเนี่ยเขาไล่แล้วพวกมึงอ่านภาษาไทยออกไหมมึงเดินออกมา
อีสัตว์ไหนวะกูอยากรู้อ่ะที่จะแบบขอโทษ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 
เอาแล้วเอาแล้ว
ออกไปได้แล้วผลข้างเคียงหรอ
มึงชนกูสิมึงแน่จริงอ่ะ
โอ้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 
ไอ้เหี้ยเพนก็จะหมด
อ่ะนั่นนั่นลงมาดิวันช็อตลงมาดิลงเล่นดิลงเล่นดิอย่ามึงอย่ายืน
ลงดิลงดิลงดิ
มึงลงให้หมดเลยเฮียมึงอย่า
เฮียทำหาอะไรได้
เล่นไปเฮ้ยมันชกกูถีบกูถีบ
โอ้ยสัตว์เยอะจะไหน
ปากเฮ้ยปากมึงชุบหน่อยดิปากอ่ะเฮ้ยชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เอาเพื่อนดิชูเพื่อนมาหน่อย
ตายเฮีย
มาแล้วไอ้ตัวนี้มาแล้วไอ้ตัวนี้มาแล้ว
มึงได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ย
ควายไอหัวโล้นไอหัวโล้นหน้าโง่นี่ไอหัวโล้นหน้าโง่นี่ไอหัวโล้นหน้าโง่ควายหน้าโง่จัดมึงอ่ะไอโล้นทีทำอะไรได้ไอ้เหี้ยหัวมึงเน่งมึงจะ
หัวมึงเมงเนี่ย
ตบเกียนแตกไอสัตว์ตบเกียนแตกควายโดน
แล้วลุ่นอีกแล้ว
เอ็งมึงกระจอกชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เอาศพมันมากอง
มึงรู้จักไหมน้องอนิโมเมชั่นนะมึงรู้จักไหม
เอ้า
เฮ้ยวางศพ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 
ไอ้เหี้ยแกงห่านี่ไม่พอค่าว่ะไอสัตว์
ไอเหนียวเหนียว
วางศพวางศพวางศพใกล้สอนอ
ระวังคันนะน้องนะรถ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่เข้าแขนไม่เข้าขา
แล้วก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
สงสัยสัตว์
มึงอย่าสงสัย
พี่เมื่อกี้มันคือไม้แทรก
จอกไงที่มึงแพ้อะ
เอ้า
วัน
เอามาอีก
อุ้มเพื่อนนี่อุ้มเพื่อนมันไว้อุ้มเพื่อนมันไว้อุ้มเพื่อนไว้อุ้มเพื่อนอุ้มเพื่อนมันไว้อุ้มเพื่อนมันไว้เร็ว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 
ลงเล่นลงเล่นลงเล่น
อุ้มเพื่อนมาหน่อยอุ้มเพื่อนมาหน่อยอุ้มเพื่อนมาหน่อยเร็ว
อุ้มศพมันไว้ดิใส่มันดิใส่มันดิใส่มันดิ
ไปไป
เอาตายแล้วเหรอพี่อะตอมเรียกตีนกูสักหน่อยป่ะ
ปล่อยปากเล่นปล่อยปากเล่นปากเล่นเลยปากลุมเลยปากลุมยัดเลยยัดเลย
เขาแบบได้แค่นี้จริง
ยัดยัด
เขามีปัญญาได้แค่เนี้ยแหละ มีแต่ปริมาณไม่มีคุณภาพ
อย่าสงสัยอย่าสงสัย
ไอ้เหี้ยตัวฟรี
ไฟเท่ามันก็ล่วงเป็นผักไอ้สัส
ศพติดมืออ่ะ เอ้ยศพติดมืออ่ะ
เออจริงนะจ๊ะพี่ว่าพวกเคียเนี่ย
ติดมือศพติดมือ
ให้ตำรวจ
ให้ตำรวจเขาช่วยดึงออกหน่อย
ติดมือ
พี่โตพี่โตตติดมือพี่โต
ติดมือเดินออกไปติดมือเดินออกไปปล่อยศพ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 
วายไอ้เหี้ยแก๊งหน้าโง่ไอ้สัตว์
แล้วมัน แยกคนไม่ออกนะเว้ยหนูอ่ะและเสียงหนูมันเด่นไงมันจำได้
ใครติดมือ
แล้วหนูจำไม่ได้อะว่าใครด่าหนูด่ากับหนูบ้างหนูเสียเปรียบไหมเนี่ย
หลานไม่ไหวไอ้สัตว์วันช็อตตึงจัดเลย